ครับท่านผู้ชม สวัสดี FC ช่อง ตั้มออนทัวร์วันนี้ผมมาอยู่ที่สันป่าตอง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับพามาเดินเที่ยวชม ตลาดนัด ทุ่งข้าวบดนะ ซึ่งตลาดนัดก็จะมีวัน ทุกวันศุกร์ทุกวันเสาร์นะมีทุกวันเสาร์ โซนนี้ก็จะเป็นโซน ขายวัวขายควายท่านผู้ชม นะตลาดวัวควาย เดี๋ยวพาไปดูนิดนึง นี่เป็นกระเป๋าหนัง กระเป๋าหนัง หนักไหม เดี๋ยวไปดูตลาดวัวควายนิดนึงเนาะ โอ้นี่ ตลาดวัวตลาดควาย ควายเผือก
ขอต้มอ่ะขยะต้มเลย ต้มแล้วเคาะ ขยะต้มเสร็จ
โอ้ราคาดีก่อนเดียว <laughs> ถ้าแกเหรอ
ควายแค่ตัวชิบหายแล้ว
กาวเดี๋ยวนี้ควายน้อยนะ อันนี้เอาลูกหนังไหนมาเนี่ย
อันนี้ลูกต้อยป่ะครับ
ฮะ
ควายต้อยป่ะครับ
โอ้ รุ่นโหมันตรวจต้องกันมุลึงด้า
นี่ควายปีป่าย
เขามีป่ายเนาะ
นะ
โอ้ตรงไหนเนี่ยก็มี หนักขนาด <laughs> โด โอ้ตรงไหนเนี่ยก็จะหนักควาย โอ้หาตัวควาย โอ้ควายทั้งนั้นเลย เท่าไรเนี่ยมึงอ่ะ โอ้พ่อเลี้ยงมีปุ้น ควายพ่อเลี้ยงเหรออ๋อเป็นยังทำหมดเลย นี่ดงควายปุ้นงัว นี่ควายตลาดควาย ไปดูตลาดวัวหน่อย นี่ท่านผู้ชมเวลาเขาซื้อแล้วเขาจะใส่รถบรรทุกรถอย่างนี้ บรรทุกเงี้ยเวลาไปส่งนะครับวัวควาย เนาะก็จะใส่รถแบบนี้ไปส่งให้ลูกค้า นะครับเนี่ย ใส่รถกระบะลักษณะแบบนี้ นี่ตลาดวัวควายนี่วัว โอ้วัวสวยๆ นักขนาดไหนวะนะ จะพ่อหมูจะยังเลือกอยู่ไหนเนาะหมดเนี่ย โอ้นี่ควายน้อยก็มี เหมาะเนาะควายน้อยก็มีควายงวก็มีฮั่น ฮั่นหัวน้อย ฮั่นกำลังงามงามนะ ซื้อแม่ได้ลูก ให้ขายละเนี่ย นี่ควายน้อยกำลังออก ซื้อเอี้ยได้ลูกด้วยนี่ เอาไปตอมผม โอ้นายนี่อย่างเป็นวัว ลาดวัว เอานักขนาด โอ้เจ้า ได้ล่ะว่าผมพอก่อน <laughs> ดูดอยดูเอาม่วนแล้วนะ เอา ก็กล้าเดินไป จนหัว โอ้ยเยอะขนาดตลาดวัวควาย วัวสวยๆงามๆท่านผู้ชม เนาะ อุ้ย โอ้ นี่คือตลาดนัดวัวควายเนาะ นู่น เยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยเนาะ <laughs> โอ้ยเจือกบานแข้งกัน
ตัวใหญ่มันเวิร์กใหญ่เอาไปคุยกับมันเลยนี่ เบ้เบ้นะ
เจือกบานแข้งกันฮะ
เอาตัวเบ้เบ้นะฮะตัวน้อยๆนะ
โอ้ ไปหน่อย สมาร์ท
ชื่อมาละ7 ตัว 7 ตัวละ
ฟูนฟูน <laughs> โอ้มันก็ควาย ร้านลาบร้านนี้ โอ้ ฝรั่งจะซื้องัวกะ <laughs> นึกว่าฝรั่งจะซื้อควายไปเลี้ยง ฝรั่งเขาได้ควายไปเลี้ยงพอถามอ่ะ โอ้ยนู่นก็มีนะท่านผู้ชม ส่วนโซนนี้ก็เป็นอาหารนะครับ นี่ก็เป็นเชือกเนาะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์พวกที่เป็นเชือกล่ามวัวล่ามควายเป็นกระดิ่ง นี่ เอาไว้ใส่วัวควายเสียงมันจะดังงี้ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะดังแบบนี้ อันเล็กๆก็มี อ๋อดังดีเนาะ อันเล็กๆก็ดังว่ะ เออ ดังดีอะ แบบนี้ก็มีนะท่านผู้ชมมีทุกอย่าง
แต่มันก็แค่
อันนี้อย่างยางปูรถกะ อ๋อ ยางไม่ปูพื้นรถ โอ้กองกระสุนปืนก็มี หวานสบายเท่าไหร่นะ580โอ้มีทุกอย่างเนาะ ของมือสอง โอ้ยเดี๋ยวไปดูไก่ชนอะไรหน่อยท่านผู้ชม อันนี้ก็ขายไก่ชน โอ้มีทุกเล้าทุกเจ้าเลย ไก่ชนไก่ชนท่านผู้ชม ตลาดไก่ชนไก่แจ้ เท่าใดเนี่ยพ่อถ้าขายอ่ะ
500ครับ
500ผมก็ปอแปลงก่อนนะ ราคาพื้นๆไม่ยากอ่ะ ว่าแปลงกว่านี้ก็มี
แต่ก่อนนี้ก็มี
อ๋อไก่นี่จามมาหรือยังจามละ
นี่มัน ก็ซื้อมา
อ๋อซื้อเพิ่มมา แล้วมาปล่อย
ปล่อยขาย
ปล่อยกำ500ก็ปล่อยอะเนาะ
500ก็ปล่อย
ขายไปจามได้ก็แล้วแต่เปิ้น
แล้วแต่
การแปลงมันเกี่ยวกับเขาขาย500ยืนพื้นอ๋อ ก็ดีเนาะราคากลางๆเนาะ ถ้ามันดีก็ดีไปเลยเนาะ แล้ว
ดีกับเปิ้นก็ดี
ดีก็ไปเลย การก็ลาบ <laughs> ง่ายนิดเดียว บ้านเรามันง่ายเนาะ โอ้ ออกมาได้ เลือดเศร้าฮัน